นี่ครับใครอยากได้พระสันนั่งขนาดกำลังตีเนื้อจะจัดทันยุคต้นหลวงพ่อกวยทำเองสร้างเองเสกเองนี่เลยครับ องค์นี้เลยโคตรสวย เนื้อแบบนี้คือทึ่งจัดเลย นะคือทึ่งสุดๆอ่ะถ้าเนื้อแบบนี้คือแท้เลยคือดูง่ายมาก นี่นะครับ อ่ะโอเค เนื้อจัดจริงพระแบบสวยจริงองค์นี้ เห็นแล้วคือต้องโดนอะ นี่นะครับหลังลายนิ้วมือเน้นๆเลยเป็นพระยุคต้นปี 2500 นะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์พระสันนั่งข้างขีดนะครับนะพิมพ์ใหญ่นะครับมันจะมีพิมพ์เล็กกว่านิดนึงนะครับแต่อันนี้จะพิมพ์ใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับซึ่งอันเนี้ยก็พิมพ์นี้มีลงชื่อนะครับมีลงชื่อชัดเจนเลยแล้วอันเนี้ยเป็นเนื้อแบบถึงยุคครับเนื้อแบบนี้ห้อยแบบขึ้นคอได้เลย เห็นไหม เนื้อแบบ เนื้อสุดจริงนะเนื้อแบบนี้หายากนะเนื้อจะจัดได้ขนาดนี้นะครับอ่ะโอเคอันนี้เผาสุกเผาดีนะครับแล้วก็เนื้อจัดจริงอ่ะนี่นะครับแบ่งบูชาครับแบบนี้ผมบอกเลยแบบนี้นะครับ 3,500 4,500 ก็คุ้มครับองค์นี้แบ่งบูชา ให้ FC ที่ดูคลิปนี้เท่านั้น นะให้ดูคลิปนี้เท่านั้นนะพี่ๆทีเด็ดวันนี้เลยเอา 2,900 รวมส่งพอ พี่ๆครับ 3,500 ยังโคตรถูกเลยผมจะบอกให้องค์เนี้ย